สวัสดีครับ ผมอิดหนองขามนะครับ ผมร้านพระเครื่องสำเภาทอง วันนี้ก็มีวัตถุมงคลดีๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมของวัดหนองค้อเป็นปิดตาหลังเบี้ยนะครับ ปิดตาหลังเบี้ยชุดลงกุนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่าดูไปนะครับ พระองค์นี้สร้างในปี สองห้าหนึ่ง กว่าลงกุในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ อยู่ในพระประจำวัน ตรงพุทธยี่ห้าศตวรรษตรงตลาดนัด เช้าวัดหนองค้อนะครับผมปิดตา หลังเบี้ย หลังเบี้ยนี่เองครับเป็นหลังเบี้ยก็คือหลังอุ้มอูมขึ้นมานะครับ พบเจอน้อยมาก ปิดตาหลังเบี้ย พบเจอน้อยนะครับผมเราดูลงกุกัน พบเจอน้อย เจอน้อยมากครับผม เจอน้อยมาก เล่นมาเก็บได้สองสามองค์เองอะนะครับผม แต่อันนี้เพิ่งได้มาทั้งคู่นะ อีกองค์นึง ไม่รู้ผมเอาไปวางไว้ที่ไหน ตอนแรกว่าจะเอามาให้เพื่อนๆได้ ได้ดูกันว่า อ๋อ ว่า ว่า ว่ามันมีนะ มีหลากหลายเนื้อหลายโซน แต่ที่ผมหาไม่เจอเนี่ยเป็นไม่ลงกุ นะครับผม อันนี้เป็นชุดลงกุ หลังเบี้ย นะครับ ดูง่ายๆ ดูกันนะครับ ศึกษากัน เป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่น น่าเก็บน่าแขวน ยอดเกจิปลุกเสกเยอะนะ รายชื่อนี่นับไม่ถ้วนเลยนะครับผม รายชื่อนี่นับไม่ถ้วนเลย ก็อยากให้ศึกษากัน แบบว่า จะได้ไปในทางเดียวกัน แล้วก็เป็นความรู้ให้ลูกให้หลานกันนะครับ สำหรับความรู้ นะครับ เก่าๆ ความสวยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันแปลก มันก็สวยแบบคลาสสิกอ่ะ มันสวยแบบ สวยแบบโบราณโบราณหน่อยนะครับ เพราะท่านทำเป็นพุทธบูชา ไม่ได้ทำเพื่อจำหน่ายนะครับ พระพวกนี้เป็นพระพุทธบูชา ไม่ได้ทำเพื่อจำหน่าย ความขลังเลยถึงขลัง ถึงมีความขลังฉมังในแบบโบราณนะ อันนี้เราพูดในแบบ เขาเรียกอะไรแบบอะไรอะ ในแบบ ความขลังอะ ไม่ได้ทำเพื่อพุทธพาณิชย์นะครับ พุทธศิลป์ก็สวยในแบบโบราณนะครับ เพราะเป็นพระปีหนึ่งกว่า สวยในแบบโบราณ เดี๋ยวเราจะมีปิดตาอีกหนึ่งอย่างนะ อยู่ในโลงกุ เขาเรียกปิดตาเล็บมือ นะ เดี๋ยวเรามาลงให้ดูกันอีก มันเป็นปิดตาเล็บ เล็บมือ เป็นเล็บมือ เป็นองค์เท่าเนี้ย นิดเดียวแค่นี้ เป็นปิดตาเล็บมือ เรามาดูกัน แต่ไม่รู้ว่าล้อพิมพ์หลวงพ่ออะไรมาหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวมา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ